สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ ก็ โบก็จะเดินทางนะคะ ไป ส่งของให้สาวนุ่นดัมซิ่งกันค่ะทุกคนนี่ พัสดุของใครนะคะ ที่สั่งมากับสาวนุ่นก็ค่อนข้างที่จะส่งช้าหน่อยนะคะ เนื่องจากว่า อ่า ดูนะคะ <laughs> ตอนแรกว่าจะส่งเมื่อวานนะคะ เป็นวันจันทร์ก็ทุกคนก็รู้นะคะ เมื่อวานเป็นวันอะไรเนาะ ก็ไม่ได้ส่งนะคะ ผัดมาเป็นวันนี้แทนนะคะ ทุกคนก็ ถ้าได้ของช้ายังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆนะคะ ที่สั่งของกับสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ ทุกคน อ่ารถปิกอัพเขามีอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่า บ่ได้เอามาค่ะ มันออกตูซ่านะคะ มันประคอง ของมันน้อยด้วยนะคะ ก็เลยเอา อ่ารถมอไซค์นะคะ แว้นไปส่งให้สาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ สาวนุ่นก็ ไปตัดหญ้านะคะ ตัดข้าวนะคะ ทุกคน ไปทำหน้าที่ ลูกชาวนานะคะ เราก็ถือโอกาสถือจุงจุงจุงตกหลุม เราก็ได้มาส่งนะคะจากบ้านโบไปเทศบาลนะคะ จากบ้านโบไปที่ ส่งของนะคะ ก็ประมาณหกกิโลนะคะ ทุกคน ไป อันนี้เราเจอไปรษณีย์นะคะ อ๋อ ส่งของได้บ่ ส่งของได้ไหม <laughs> ของมาส่งให้สิริยากรนะคะ เมื่อกี้ก็บุรุษไปรษณีย์นะ เป็น เขาเรียกไง โบจะเรียกยังไงอ่ะ แต่โบเรียกแกว่าพี่ตินะคะ พี่นะคะ แกก็เป็นเครือญาติเรานี่แหละค่ะ แกบอกว่าไปส่งของให้จริยากร ซึ่งสาวนนท์ของเรานะคะ เราก็จะเดินทางเข้าบ้านสโนกันนะคะทุกคน โดยมอไซค์ซิ่งของเรา เวฟร้อย ยี่สิบห้านะคะแมนปะวะแมนค่ะ เราเริ่มกรีดยางกันแล้วทุกคน แถวนี้ก็มีสวนยางนะคะ ก็ขับด้วยความเร็วอยู่ที่ห้าสิบ ถือว่าเร็วพอสมควรอยู่นะคะ เรามาถึงจุดที่สาวนุ่นเคยมาขนดินแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ดูทางนะ มีแต่ขี้ดินพี่น้อง ไปค่ะแล้วเรา ขอตัวขับรถก่อนนะทุกคน เนื่องจากว่า ปวดแขนแล้วนะคะ ขับขับรถ ขับมือมือข้างเดียวนะคะถือกล้องมือนึงถือกล้องมือนึงขับรถนะคะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะคะ เราขอตัวขับรถก่อนแล้วเจอกันที่คนได้ ไปค่ะ เราก็ส่งเสร็จแล้วนะคะนี่ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่แถวแถวร้านช่างเจนะคะ ส่วนร้านช่างเจจะอยู่ฝั่งนู้นทุกคน แฟดก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ร้านโอ้ช่างเจเพราะว่าช่างต้นบอกผิดเด้อพี่น้อง ฝั่งนู้นนะคะ เส้นสองสี่เลย นะ เราก็ส่งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ ส่งแล้วก็เมื่อตัวพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า แบบเขาฟังนี่แบบงามพี่น้องตัดมาฟังนี่เด้อ เขาดำเอาไหมฝั่งนี้นะ ช่วงนี้ ลมแรงนะคะเหมือนฝนจะไม่ตกเป็นอาทิตย์แน่เลยดูสภาพอากาศเลย มีแต่ลมไหมพี่น้อง มันมีขี้ฝาขี้อย่างเลย อันนี้ก็จะเป็นเทศบาลนะคะ เทศบาลนะคะตำบลกันตรวจระมวลนะคะ เราก็ผ่านเส้นนี้แหละค่ะ โอ้โห น้องมากินข้าวเที่ยงนะคะสาวนุ่นดำซิ่งก็บอกว่า ระบมไปทั้งตัวเลยนะคะ เนื่องจาก เกิดการระบมเนื้อระบมตัวนะคะ ออกกำลังกายด้วยแล้วก็กลางวันก็ ตัดหญ้าด้วยนะคะ มันก็เลยปวดไปทั้งตัวนะคะ วันแรกไม่เป็นไรหรอกค่ะ วันที่สองที่สามนี่เลย เป็นนะคะ อันนี้ก็เป็นทีมงานของเรานะคะ ไปทำเอ่องานโครงการนะคะเมื่อกี้นะ <laughs> ก็มีแต่ลุงๆนะคะ ในหมู่บ้านนะคะทุกคน ไม่ได้มาดูกับแกนะคะเนื่องจากว่า ก็ให้ลุงแกจัดการนะ ไป เด็กมันอยู่ในร่วมตัว เดินทางมาถึงบ้านตาแก้วนะ วันนี้ เทศบาลกันตัวระมวลนะคะมี แปด แปดหมู่บ้านก่อนแปดหมู่บ้านนะพี่น้อง หมู่บ้านนั้นเป็นไทยเป็นหมู่บ้านไทยนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ท้ายของตำบลกันตรวจของเทศบาลนะคะเทศบาลกันตรวจระมวลนะ ไปค่ะทุกคนแล้วขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ เนื่องจากว่า เดี๋ยวลมแรงเหลือเกินนะคะ ผ่านลมในพี่น้องเจียวไปนะคะ ขับรถเร็วนั่นนะคะประมาณสี่สิบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปช่องสาวโบสายลุย มันเป็นกำลังใจ คลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ สบายดีสวัสดีจ้า